One, two, three, come on!
นี่คือถนนลาดยางนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่ดินโซน C นะคะ โซน C ก็ตอนนี้ว่างอยู่หนึ่งแปลงนะ แปลงที่ C17 นะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือฝั่งนี้นะ ฝั่งธงนี้นะคะ ส่วนฝั่งขวามือที่ท่านเห็นด้านหน้าฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นคลองนะ เนี่ยเป็นคลองธรรมชาตินะคะ โอเค พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ภาพอาจจะสั่นสักเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากมือไม่นิ่งนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นโซนแรกนะคะ เรียกว่าเป็นเนี่ยค่ะ ตรงเสาสีแดงนะคะ นี่ ฝั่งนี้นะคะเป็นทางเข้าโซน A โซน B ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูโซน C นะคะ โซน C ที่ว่างอยู่เนาะโอเค นี่ค่ะ หน้าทางเข้านะคะ จะเห็นเสาไฟฟ้านะ เป็นเสาไฟฟ้าแรงต่ำนะคะ นี่ค่ะ นี่คือทางเข้าโซน C นะคะ โซน C จะตรงข้ามกับโซน D นะคะ เดี๋ยวเราลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือถนนนะคะ เริ่มจากแปลงนี้เนาะ แปลงนี้แปลงที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าก็ได้ซื้อไปแล้ว ตอนนี้ว่างเพียง C17 แปลงเดียวนะคะ แปลงสุดท้าย แล้วก็ขนาดหนึ่งไร่ ราคาถูกมากๆนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อตารางวานะคะ ตกไร่ละ เจ็ดแสนหกหมื่น บาท ก็จะเห็นได้ว่าถนนนะคะ ก็ยังเป็นถนนลูกรังนะ แต่ว่าเรากำลังจะยกเป็นสาธารณะค่ะ ในอนาคตนะคะ ถนนตรงนี้นะ อาจจะเป็นลาดยางหรือคอนกรีตนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็มั่นใจได้เลยนะคะ สำหรับที่ของเรานะ ก็จะอยู่ช่วงธงนู้นเลยค่ะ สีเหลือง สีส้มนะคะ บรรยากาศที่ดินก็ยังเป็นทุ่งนาเดิมนะ ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก บางแปลงลูกค้าก็ให้เช่านะคะ ให้เช่าทำนานะ ก็จะเห็นได้ว่าเขียวขจีนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นหว่านไถไปแล้วนะคะ ไถแล้วก็หว่านไปแล้วเนาะ ต้นกล้าก็ขึ้นใหม่นะคะ ถนนตรงนี้ แปด เมตรนะ แนวถนนเนี่ยจะนับจากหลักเขตที่ดินนะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ ขออภัยนะคะ หากภาพสั่นสักเล็กน้อยนะคะ ที่ดินของเราอะค่ะ ก็ยังไม่ได้ถมนะคะ อย่างที่บอกกับลูกค้าทุกครั้งนะคะ บอกเสมอว่าที่ดินเราเนี่ยเป็นที่นาเดิม เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าซื้อไปแล้ว ลูกค้าอาจจะต้องมีการปรับถมนะ ปรับถมโดยวิธีใดได้บ้างนะคะ ก็คือที่ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบแล้วก็ทำกันอยู่ณปัจจุบันนะคะ ก็คือการขุดบ่อ อ่า ขุดบ่อเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในเรื่องของการเกษตรนะ อาจจะปลูกผักปลูกพืชผักสวนครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะขุดบ่อแล้วก็เอาดินจากบ่ออะค่ะ ดินจากที่ขุดเนาะ เอามาถมที่ให้มันสูงขึ้น สูงเท่าถนนนะ นี่ค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สำหรับที่ดิน ที่ดินของเราทุกแปลงที่เปิดขายนะคะ เราจะมีป้ายหน้าแปลงให้นะ จะเห็นเลยว่าแปลงที่เท่าไหร่ แล้วก็หลักเขตอยู่ตรงไหนนะคะ สำหรับแปลงล่าสุด ก็จะเป็นหลักไม้ก่อนเนาะ ซึ่งเรามีการรังวัดให้นะคะ ยกตัวอย่างเนาะ แปลงนี้ค่ะ ที่ดินหนึ่งไร่เนี่ย ความกว้างจะอยู่ประมาณ สี่สิบเมตร แล้วก็ลึกไปจากหน้าถนนนะคะ ไปถึงถึงด้านหลังนะ ที่เห็นธงสีชมพูนะคะ ก็จะอยู่ สี่สิบ เมตรเหมือนกันนะ เรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงที่ว่าง แปลง สี่สิบเจ็ด นะคะ สักครู่หนึ่งนะ ตรงนี้ก็แปลง สิบสี่ นะคะ ลูกค้าก็เพิ่งจับจองเป็นเจ้าของกันได้ไม่นานค่ะ ยังไม่ได้มาทำอะไรนะคะ แต่ก็มีลูกค้าบางท่านนะที่ซื้อไปเฟสแรกแล้ว ก็เอาบ้านมาลงนะคะ เป็นกระท่อมนะที่เห็นด้านหน้านะคะ อ่า ถนนเราก็แข็งแรงค่ะ ถมเรียบร้อยนะคะตอนนี้นะคะ ชุติมาอยู่บริเวณหน้าแปลง สี่สิบเจ็ด ค่ะ เริ่มจากธงสีชมพูตรงนี้นี่แหละค่ะ ธงที่พัดอยู่ตรงนี้นะคะ ปลิวสวยสวยงามนะ หน้ากว้างนะคะ ติดถนนนะ สี่สิบ เมตรค่ะ คุณผู้ชม ยาวไปจนถึงธงสีส้มนะคะ นี่คือบริเวณหน้าแปลง สี่สิบเจ็ด แล้วก็แนวถนนนะคะ แนวถนนก็จะเห็นได้ว่า นี่ค่ะ ตรงธงสีส้มนะคะ ไปจนถึงเสาหลักนะคะ เสาปูนฝั่งนี้นะคะ ก็ที่ดินของเราค่ะ แปลงนี้แปลงสุดท้ายนะคะ ที่ราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาท ถูกมากๆค่ะทุกคน ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินนะต้องบอกว่าเป็นที่นาเดิมนะคะ ลูกค้าซื้อก็ต้องปรับถมกันหน่อยนะคะ ปรับถมก็ไม่มากค่ะ อยู่ประมาณ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ เซนถึง แปดสิบ เซนนะคะ หรือว่าอยากจะปรับโดยใช้วิธีการขุดบ่อนะคะ ขุดบ่อแล้วก็เอาดินจากที่ขุดอะค่ะ เอามาถมนะ ก็จะทำให้พื้นที่ของท่านเนี่ยสูงเสมอถนนอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าอยากได้สูงกว่านี้นะ อาจจะต้องมีการซื้อดินนะคะ เอามาถมเพิ่มเนาะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ แปลงฝั่งนู้นค่ะ แปลง E มีการปรับพื้นที่นะคะ นี่รถแมคโครกำลังทำงานนะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวอนาคตนะคะ จะมีบ้านน็อกดาวน์ มีบ้านมาปลูกสร้างอย่างมั่นคงถาวรนะ ก็รอติดตามนะคะ ชุติมาก็จะพาทุกท่านมาดูอย่างเงี้ยละค่ะนะ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะคะ ก็มาชมที่ดินกันก่อนนะคะ ท่านจะอยู่เมืองไทยเมืองนอกก็ซื้อที่ดินของเราได้นะ ถ้าหากชื่นชอบนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ชุติมาต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ